It seem นะครับ It seem to fit nicely. It seem to fit nicely ก็หมายความว่าดูเหมือนมันสวมใส่พอดีกับคุณเลยนะ พอเหมาะกับคุณอะไรประมาณนี้นะครับ อ้าวให้หนูคนนี้ก่อนเลย อ่าโอเคครับ พูดให้เพื่อนๆฟังหนึ่งประโยคครับ แล้วก็แปลด้วยนะครับ ใช้ไมค์เลยครับ จะได้เสียงดัง
We give you ten percent discount for cash.
ๆ โอ้ very good อ่ะอ่าเชิญครับ
It seems to fit nicely.
โอเค It seem to fit nicely แปลด้วยนะครับ
ดูเหมือนว่าสวมได้พอดี
โอเคเอาคุณพี่ครับอืมอ่าพูดตามผม Would you try on this shirt? มันแปลว่าคุณลองเสื้อตัวนี้สิคะอ่าโอเค เอาทางนี้ได้เลยครับ แถวที่สองไปเลยยื่นไม้ยื่นไม้เลยครับ อ่าคนละหนึ่งประโยคนะครับ
It seems to fit nicely.
โอเค very good.
ดูเหมือนว่าสวมได้พอดี
โอเค
The thunder do not bother สีไม่ตก
โอเค very good.
It seems to fit
Nicely.
nicely.
โอเค
ดูเหมือนว่าสวมได้พอดี
โอเค
It seems to fit nicely. ดูเหมือนว่าสวมได้พอดี
โอเค alright.
We give you ten percent discount for cash.
It seems to fit nicely. ดูเหมือนว่าสวมใส่ได้พอดี
อืม
It seems to fit nicely. ดูเหมือนว่าสวมได้พอดี
อืม อ่ะคำไหนก็ได้ครับ
พูดดัง It seems
อ้าวพูดตามผมครับถ้างั้นอ่ะ We give you ten percent discount for cash.
We give
We give you
we give you
ten percent
ten percent
discount for cash.
discount for cash.
อ่าโอเค very good อ่าเอา
Okay, will good.
อืม great great เยี่ยมเยี่ยมอ่าโอเคครับ
It seems to fit nicely.
โอเค นี่แหละครับความพยายาม
ดูเหมือนว่าสวมใส่ได้พอดี
โอเคปรบมือดังๆให้ตัวเองครับ โอ้โห เห็นไหมครับ มีบางท่านบอกว่ายังไม่เคยพูดภาษาอังกฤษเลย นี่เป็นครั้งแรกแล้วก็วันแรกในชีวิตเลยที่พูดภาษาอังกฤษจริงไหมครับเนี่ยเยี่ยมมากครับสุดยอดมากเลยครับ ไม่ธรรมดา อ้าวต่อไปนะครับเป็นคำกล่าวขอโทษลูกค้านะครับ กรณีที่เกิดความผิดพลาดนะครับ เราเป็นพนักงานขายเราจะต้องรู้จักคำขอโทษนะครับ จริงๆ เมื่อสักครู่ก็เป็นคำศัพท์เพิ่มเติมไปแล้ว เดี๋ยวจะมาทบทวนอีกนะครับอ้าวพูดตามผมนะครับ Sorry.
Sorry.
I am sorry.
I am sorry.
I am very sorry.
I am very sorry.
แล้วแต่จะพูดนะครับสามอย่างนี้ sorry I am sorry I am very sorry คือถ้าเติมคำว่า very เข้าไปนี่คือขอโทษอย่างมาก ๆ เลยนะครับ ถ้า sorry เฉยๆก็ก็ได้ก็ไม่เป็นไรเขาก็เข้าใจ I am sorry ก็ได้ หรือ I am very sorry ก็ได้อ้าวต่อไปเป็นประโยคนะครับที่เกี่ยวกับการขอโทษนะครับอ่าอ่านตามผมนะครับ I am very sorry
I am very sorry
for keeping you waiting.
For keeping you waiting.
เขาคำว่า waiting แปลว่าอะไรครับ wait แปลว่ารอ waiting ก็คือกำลังรอ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าขอโทษนะครับที่ทำให้รอนะครับ ที่ทำให้คุณรอขอโทษมาก ๆ นะครับ I am very sorry for keeping you waiting นั่นเอง ขอโทษที่ทำให้รอนะครับ ต่อไป I am terrible
I am terrible.
sorry for the thing
Sorry for the thing
I have done.
I have done.
เขาบอกว่าขอโทษในสิ่งที่ทำนะครับ ต่อไป It's my fault.
It's my fault.
คือความผิดผมเอง เคยได้ยินคำว่า foul ไหมครับ คนไทยเราจะเรียกว่า foul foul นะครับ ที่จริงภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า foul อันเดียวกันนั่นแหละครับ It's my fault ก็คือมันเป็นความผิดของผมเอง หรือว่า foul หมายถึงทำผิดกฎนั่นเองนะครับ ต่อไป please forgive me.
Please forgive me.
ก็คือยกโทษให้ฉันด้วยนั่นเองนะครับ Please forgive me forgive แปลว่ายกโทษให้นะครับอ่าพูดพูดตามผมนะครับ Please forgive me. ยกโทษให้ผมด้วย
ยกโทษให้ผมด้วย
อ้าวต่อไปยาวๆนะครับคำนี้ We apologize
We apologize
for any
for any
inconvenience
inconvenience
caused
caused.
อ่าพูดยาวๆ We apologize for any inconvenience caused.
We apologize for any inconvenience.
อ่าช้าๆก็ได้ยาวไปเนาะอ่า We apologize
We apologize
for any
for any
inconvenience caused
inconvenience caused.
ขออภัยในความไม่สะดวกนั่นเองนะครับ inconvenient หมายถึงไม่สะดวกนะครับ ต่อไปมาถึงบทสนทนานะครับ เป็นการทดสอบ conversation นะครับ บทสนทนา A กับ B คุยกันนะครับ A ก็คือคนขายของ B ก็คือผู้ซื้อนั่นเองนะครับพูดตามผมนะครับ อ่าอย่างที่ผมบอกว่าถ้ามีลูกค้าเดินเข้ามาในร้านให้เราทักทาย Good morning, good afternoon, good evening ก็แล้วแต่ หลังจากทักทายแล้วเราค่อยพูดคำนี้นะครับคำว่า may I help you หรือ can I help you แบบนี้นะครับ may ก็ได้ can ก็ได้นะครับเอาคำนี้ครับ พูดตามผมนะครับ May I help you?
May I help you?
มีอะไรให้ช่วยไหมครับ
มีอะไรให้ช่วยไหมครับ
อ่า B บอกว่า Yes, I'm looking for a pair of shoes.
Yes, I'm looking for a pair of shoes.
A pair of shoes ก็คือรองเท้าสักคู่นะครับ pair ก็คือเป็นคู่กันนั่นเองนะครับเขาบอกว่าเขาหารองเท้านะครับ อ่าต่อไปคนขายบอกว่า What size do you take?
What size do you take?
คุณใส่ขนาดอะไรนะครับ What size หรือว่าคนไทยเราเรียกไซส์นั่นเองนะครับ What size do you take? ทีนี้ B หรือผู้ซื้อก็เลยบอกว่า number six นะครับเขาก็บอกไปเลยว่า number six ก็คือขนาดเบอร์หกนะครับ ต่อไป A ก็เลยบอกว่าโอเค do you like this style?
Okay, do you like this style?
เขาบอกว่าคุณชอบแบบนี้ไหมสไตล์นะครับ คนไทยเราเรียกสไตล์เนาะฝรั่งเรียกสไตล์นะครับโอเค do you like this style นะครับเขาเอาแบบอย่างมาให้ดูนะครับ อ่า ถ้าจริงๆมันก็จะยาวไปกว่านั้นนะครับ มันต้องคุยกันต่อว่า yes I do อย่างเงี้ยครับเขาบอกว่า do you like this style? ถ้าเราชอบเราก็บอกว่า yes I do นะครับ ถ้าเราไม่ชอบเราก็บอกว่า no I don't แบบนี้นะครับ อ้าวต่อไปมาดูบทสนทนาที่สองทดสอบนะครับ อ่านตามผมนะครับ Good morning.
Good morning.
Can I help you?
Can I help you?
แปลว่ามีอะไรให้ช่วยไหมนั่นเองนะครับ B บอกว่า Yes, I like to have grilled chicken.
Yes, I like to have grilled chicken.
อันนี้เป็นบทสนทนาทดสอบการขายไก่ย่างนะครับ
Chicken.
ภาษาอังกฤษนะครับ chicken ก็คือไก่นะครับ grill ก็คือไก่ย่างนั่นเองนะครับ grill เติม ed พยายามออกเสียงเป็น grilled นะครับเบาๆ grilled chicken นะครับ
Grilled.
หรือหรืออย่าออก let เยอะนะครับ grill grill chicken แบบนี้นะครับ
Grilled chicken.
อ่า yes I like to have grilled chicken.
Yes, I like to have grilled chicken.
อ่าทีนี้ A นะครับบอกว่า how many do you like?
How many do you like?
ก็คือ how many do you like ก็คือจะคุณชอบกี่อันชอบเอาเท่าไหร่นั่นเองนะครับ ทีนี้ B คนซื้อบอกว่า I like three piece.
I like three piece.
How much?
How much?
เขาบอกว่าเอาสามชิ้นแล้วก็เท่าไหร่ I like three piece ก็คือฉันฉันชอบฉันอยากได้ฉันรัก ฉันจะเอาสามชิ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ถามต่อว่า how much สามชิ้นเท่าไหร่นั่นเอง คนซื้อบอกว่า three piece thirtyบาท
Three piece thirty baht.
สามชิ้นสามสิบบาท แสดงว่าไก่ไม้ละสิบบาทนะครับสามชิ้นสามสิบบาทนะครับ เอาเดี๋ยวผมจะให้ทดสอบนะครับ ให้ทดสอบการสนทนานี้นะครับ